สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอสื่อการเรียนวิชาคหกรรม เรื่องการทำบัวลอยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชติกาค้าของเลขที่ 8 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววัติตาแสงสว่างเลขที่ 10 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณชันแก้วทองเลขที่ 19 ค่ะ
จะมีส่วนผสมสำคัญคือ แป้งข้าวเหนียว 500 กรัม น้ำเปล่า เกลือปลายช้อนชา น้ำตาล 500 กรัม น้ำกะทิ และสีผสมอาหาร วิธีทำนะคะ นวดผสมแป้งกับน้ำเปล่า นวดผสมจนเป็นเนื้อเดียวกัน และปั้นเป็นก้อนๆกลมๆ ขนาดความต้องการ และพักไว้ อย่าลืมหาผ้ามาคลุมแป้งด้วยค่ะ
ใส่น้ำกะทิลงหม้อ และตามด้วยเกลือปลายช้อนชา และตามด้วยน้ำตาล
คนเรื่อยๆเป็นระยะ เพื่อให้น้ำกะทิกับน้ำเปล่าเข้ากันจนน้ำกะทิเดือดได้ที่
ต้มน้ำเปล่าในหม้อจนเดือด นำบัวลอยลงต้มทีละลูกหรือมากกว่านั้นจนบัวลอยสุกและจะลอยขึ้นมา จากนั้นตักขึ้นสะเด็ดน้ำ
จัดแต่งจานให้สวยงามพร้อมเสิร์ฟ และนี่ก็จบไปแล้วนะคะ กับการนำเสนอ
เรื่องสื่อการเรียนวิชาคหกรรม เรื่องบัวลอยค่ะ ขอบคุณค่ะ